อ่าสวัสดีนะครับนักเรียนระดับชั้นม สี่ทับหนึ่งเนาะ ทีนี้ตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องของ เอ่อเกี่ยวกับอะตอมกันอยู่ใช่ไหมครับซึ่ง เรื่องที่ครูจะอธิบายในวันนี้จะเป็นเรื่องของสัญลักษณ์นิวเคลียร์เนาะแบบฝึกหัดที่ให้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับอ่ะทีนี้ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดตรงนั้นเนาะครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะไปดูวิดีโอที่ครูส่งให้มาบ้างแล้วแหละน่าจะพอเข้าใจแล้วเนาะว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์คืออะไรนะครับ nuclear symbol เนี่ย อ่ะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ท่านพูดถึงสัญลักษณ์นิวเคลียร์เราก็จะนึกถึงหน้าตาแบบนี้นะครับมันก็จะนึกถึงอ่า X นะครับ X อ่าตรงข้างบนข้างบนนะครับข้างบนซ้ายเนาะข้างบนซ้าย ตรงนี้ให้เป็น A แล้วกันนะฮะแล้วข้างล่าง ซ้ายก็จะเป็น Z โดยที่อ่า โดยที่ A ตรงนี้ A ตรงนี้ A ข้างบนตรงนี้เขาจะเรียกว่า เลขมวล นะครับเลขมวล อ่ะส่วน Z ที่อยู่ข้างล่างตรงนี้เขาจะเรียกว่าเลขอะตอม อ่ะเลขอะตอมส่วน X X มันก็คือ สัญลักษณ์ของธาตุนะครับ สัญลักษณ์เนาะ สัญลักษณ์ของธาตุนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น สัญลักษณ์ของธาตุอย่างเช่นไฮโดรเจนอ่าไฮโดรเจนไฮโดรเจนจะเป็นอย่างเงี้ยไฮโดรเจน ไฮโดรเจนจะมีเลขมวลเท่ากับหนึ่งเลขอะตอมก็จะเป็นหนึ่งอย่างเงี้ย นะครับ อย่างเช่นไฮโดรเจน อ่าเช่นฮีเลียมนะครับยกตัวอย่างเช่น ฮีเลียม He ฮีเลียมฮีเลียมจะมีเลขอ่าเลขมวลเท่ากับ สี่นะครับส่วนเลขอะตอมเท่ากับสองนะครับซึ่งไอ้ตัวเลขเหล่านี้มันสามารถดูได้ในตารางธาตุเนาะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวค่อยอธิบายกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าตัวเลขที่ครูกำหนดมาให้เนี่ย นะครับใน แบบฝึกหัดเนี่ยครูกำหนดตัวเลขมาให้แล้วเนาะอันนี้เรามาทำความเข้าใจดีกว่าว่าตัวเลขในแต่ละตัวนี้มันคืออะไร นะครับ ซึ่ง ไอ้เลขมวลเนี่ย นะครับเลขมวล เลขมวล ความหมายของมันก็คือ เลขมวลเนี่ยมันคือจำนวน นะครับมันคือจำนวนโปรตอน บวกกับนิวตรอน นะครับหรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่านิวเคลียส นะครับมันคือนิวเคลียส นิวเคลียสคืออะไรก็คืออยู่ตรงกลางนะครับให้เรานึกถึงแบบ แบบ แบบจำลองอะตอมเนาะที่มันจะมี ตรงกลางเนี้ยก็จะเป็นนิวนิวเคลียสตรงกลางเรียกว่านิวเคลียสเนาะ นิวเคลียสนะครับ ตรงกลางนะส่วนที่มันอยู่ข้างนอกตรงนี้เรียกว่าอิเล็กตรอนนะครับ อิเล็กตรอนเนาะ อิเล็กตรอนจะวิ่งอยู่ข้างนอกนะครับส่วนข้างในข้างในตรงกลางเนี่ยจะเป็นโปรตอนกับนิวตรอนอยู่ข้างในนะครับ มันเกิดจากจำนวนเอาจำนวนโปรตอนบวกกับจำนวนนิวตรอนเนาะก็จะได้เป็นนิวเคลียสอยู่ตรงกลางหรือเป็นเลขมวลนั่นเองส่วนข้างล่างนะครับมันคือเลขอะตอมเลขอะตอมเนี้ยมันเกิดจาก นะครับ มันคือมันคือจำนวนโปรตอน หรือ อิเล็กตรอนนะครับอิเล็กตรอนเขาจะเขียนสัญลักษณ์ของมันคือ E แล้วก็มีลบอยู่ข้างบน ใช้แทนคำว่าอิเล็กตรอนนะ ส่วน P P ก็คือโปรตอนนะครับโปรตอน ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้ตรงนี้อยู่แหละถ้าเรารู้ตรงนี้แล้วเนาะเราก็สามารถ ที่จะเขียนได้เนาะตรงนี้ ไฮโดรเจนคือสัญลักษณ์ธาตุนะครับ He ก็คือสัญลักษณ์ของธาตุเนาะอันนี้เรารู้แล้วแหละนะครับทีนี้มาดูอย่างเช่น ไฮโดรเจนมีเลขมวล มีเลขมวลเท่ากับหนึ่งเนาะ เลขมวลเท่ากับหนึ่งแสดงว่ามันจะมีโปรตอนเท่าไหร่ครับ แสดงว่ามันจะต้องมีอ่ะ เอาอย่างนี้ให้ให้เรามาดูตรงตรงข้างล่างก่อนดีกว่าเนาะ ให้มาดูที่เลขอะตอมก่อนดีกว่าเลขอะตอมหนึ่ง หนึ่งก็แสดงว่ามัน มันมีโปรตอนเท่ากับหนึ่ง หรืออิเล็กตรอนก็จะเท่ากับหนึ่ง ซึ่งธาตุปกติโดยทั่วไปนะมันก็จะมีจำนวนโปรตอนกับอิเล็กตรอนเท่าเท่ากันเลยนะครับมีอย่างละหนึ่งแสดงว่าไฮโดรเจนเนี่ยมีโปรตอนหนึ่งอิเล็กตรอนหนึ่งนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยมันเกิดจากเอาโปรตอนบวกนิวตรอนก็แสดงว่า โปรตอน บวกนิวตรอนเรารู้โปรตอนแล้วเท่าไหร่ครับ โปรตอนของเราคือหนึ่งโปรตอนนะครับคือหนึ่งแสดงว่าโปรตอน บวกนิวตรอนเท่ากับหนึ่งใช่ไหมเท่ากับไอ้หนึ่งนี้คือเลข เลขมวลเนาะ ฉะนั้นเนี่ย n n ต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ n ก็ต้องมีค่าเท่ากับ ศูนย์ใช่ไหมเพราะหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งแสดงว่า ไฮโดรเจนเนี่ยสรุปว่าไฮ ไฮโดรเจนเนี่ยหนึ่ง หนึ่งเนี่ยมันก็จะมี โปรตอนเท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับอิเล็กตรอนเท่ากับ หนึ่งและนิวตรอนเท่ากับศูนย์ นั่นเองนะครับเข้าใจหรือยังเนาะเข้าใจไหมอ่ะดูตัวอย่างอีกอีกอันนึงนะครับอย่างฮีเลียมอ่ะ อย่างฮีเลียมเนาะ ครูยกตัวอย่างอย่างฮีเลียมแล้วกันเนาะ ฮีเลียมตรงนี้นะครับ สี่ สี่ ก็คือโปรตอนนะครับ โปรตอน บวกนิวตรอนเนาะ ส่วน สอง ข้างล่างเนี้ย มันคือโปรตอน โปรตอนเท่ากับ สอง อิเล็กตรอน ก็เท่ากับ สอง เนาะ ฉะนั้นเนี่ย โปรตอนข้างบนมันก็มีค่าเท่ากับ สอง ใช่ไหม สอง สอง บวก n แล้วได้เท่ากับ สี่ นะครับ ใช่ไหม สอง บวก n เท่ากับ สี่ ฉะนั้นเนี่ย n นิวตรอนมันก็จะต้องมีค่าเท่ากับ สอง ใช่ไหมครับ เพราะ สอง บวก สอง เป็น สี่ อย่างเงี้ย สี่ มันคือเลข อันนี้คือเลข เลขมวลนะครับ มันคือเลขมวล นั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยจึงสรุปได้ว่าฮีเลียมเนี่ยนะครับ สรุปได้ว่าฮีเลียม ฮีเลียม สี่สอง นะครับ มันก็จะมีโปรตอนเท่าไหร่ครับ อ่ะ สอง มีอิเล็กตรอน กี่ตัว สอง สอง ตัวนะครับ แล้วก็จะมีนิวตรอนเท่าไหร่ครับ นิวตรอนก็คือ สอง ตัวนั่นเองนะครับ ทีนี้นักเรียนเข้าใจแล้วเนาะ เข้าใจหลักการตรงนี้แล้ว ทีนี้มันก็จะมีบางเคส บางกรณีที่ถ้าสมมุติว่ามัน มันเป็นไอออน อันนี้คือมันเป็นธาตุนะครับ อันนี้มันอยู่ในรูปของธาตุเนาะ ถ้ามันอยู่ในรูปของไอออน ไอออนมันจะมีทั้งไอออนบวก ไอออนลบ อย่างเช่น อ่ะ อย่างเช่น ยกตัวอย่าง ฟลูออรีน ฟลูออรีนโดยปกตินะครับ ถ้าเป็นธาตุปกติ ฟลูออรีนมันจะมีเลขอะตอมเท่ากับ สิบเอ็ด นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ มันจะมีเลขอะตอมเท่ากับ เก้า นะครับ เท่ากับ เก้า มีเลขอะตอมเท่ากับ เก้า เนาะ แล้วก็จะมีเลขมวล เท่ากับ สิบแปด นะครับ อ่ะ มีเลขมวลเท่ากับ สิบแปด นี้ F โดยปกติ ฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีแส- แสดงว่า F ฟลูออรีนเนี่ย มันจะต้องมีโปรตอนเท่าไหร่นะ โปรตอน เก้า เนาะ อันนี้เราน่าจะคิดได้ เก้า มีอิเล็กตรอนก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ เก้า เหมือนกัน แล้วก็จะมีนิวตรอนเท่ากับเท่าไหร่ครับ นิวตรอนก็คือ อ่า โปรตอนเรามี เก้า เก้า บวกอะไรได้ สิบแปด ก็คือ เก้า บวก เก้า เป็น สิบแปด เห็นไหมครับว่า มันจะมีจำนวนเท่ากันหมดเลย อย่างละ เก้า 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 นะครับ เนาะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย มันก็จะมีบางเคส มีบางกรณีที่ถ้าสมมติมันเป็นอย่างนี้ F ลบ นะครับ F ลบ อ่า F เก้า สิบแปด ลบ อย่างเงี้ย ถ้าเป็น F ลบอ่ะ เป็น ไอออนลบ ไอออนลบ ประจุลบ มันก็คืออิเล็กตรอนที่มันเกินมานั่นเอง มันรับอิเล็กตรอนเข้ามานะครับ มันรับอิเล็กตรอนเกินมา มันก็เลย เกิดประจุขึ้นมา ถ้ามีตัวเดียว ถ้ามี ลบแค่ลบเดียว ก็แสดงว่ารับอิเล็กตรอนเพิ่มมาหนึ่งตัว ฉะนั้นเนี่ย อ่า มันก็จะมีค่าเท่ากับ P P ก็เท่าไหร่ครับ P ก็คงเท่าเดิม โปรตอนมีประจุเป็นบวกนะครับ อย่าลืมนะ โปรตอนมีประจุเป็นบวก อิเล็กตรอนมีประจุเป็นลบ การที่มันมีไอออนลบขึ้นมา แสดงว่ามันรับอิเล็กตรอนเข้ามาเกินนะครับ รับอิเล็กตรอนเข้ามาเกินเนาะ มันก็จะมีโปรตอนเท่ากับ เก้า เหมือนเดิมนะครับ เก้า อ่ะ อิเล็กตรอนล่ะ อิเล็กตรอนนี่แหละ มันรับ ตอนแรกมันมีอยู่ เก้า ใช่ไหม มันรับมาเพิ่มอีกหนึ่ง มันก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น สิบ อย่างเงี้ย เป็น สิบ นะครับ ส่วนนิวตรอน นิวตรอนเท่าไหร่เอ่ย นิวตรอนจะเป็นเท่าไหร่ นิวตรอนก็ยังคงเป็น เก้า เหมือนเดิม ฉะนั้นเนี่ย การที่มันเป็นประจุลบขึ้นมา มันก็จะมีผลกับอิเล็กตรอนเท่านั้น ส่วนโปรตอนกับนิวตรอนก็เท่าเดิมนะครับ โอเคนะ อันนี้กรณีเป็นลบ กรณีที่มันเป็นบวกบ้างล่ะ กรณีที่มันเป็นบวก อย่างเช่นโซเดียม อ่า Na โซเดียม โซเดียมเขาจะมีเลขอะตอมเท่ากับ สิบเอ็ด นะครับ มีเลขมวล อ่า เท่ากับ ยี่สิบสาม แบบนี้ โซเดียมโดยปกตินะครับ โซเดียมเนาะ โดยถ้ามันอยู่ในรูปของธาตุปกติ อันนี้อยู่ในรูปของไอออนเนาะ อันนี้เรียกว่าไอออนนะครับ อยู่ในรูปของไอออน อันนี้เรียกว่าธาตุธาตุนะครับ อันนี้มันอยู่ในรูปของธาตุเฉยๆ อันนี้อยู่ในรูปของไอออนนะครับ อันนี้อยู่ในรูปของธาตุเนาะ ถ้าเห็นเดี่ยวๆอย่างเงี้ย มันคืออยู่ในรูปของธาตุนะครับ โอเค ถ้าเรามาวิเคราะห์กัน มันก็จะมี P P เท่าไหร่ P ก็คือตัวที่อยู่ข้างล่างคือเลขอะตอมเนาะ ข้างล่างคือเลขอะตอมเนาะ เลขอะตอมคือ สิบเอ็ด แสดงว่าก็จะมี P เท่ากับ สิบเอ็ด อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบเอ็ด เท่ากันเนาะ ส่วนนิวตรอนล่ะ นิวตรอนเท่าไหร่ อ่า สิบเอ็ด ก็คือนิวตรอนเกิด อ่า หาได้จากเอาโปรตอนบวกนิวตรอน โปรตอนเรารู้แล้วว่ามันคือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกอะไรได้ ยี่สิบสาม ครับ สิบเอ็ด บวกอะไรได้ ยี่สิบสาม เอ่ย ก็คือ สิบสอง ใช่ไหมครับ อ่า มันคือ สิบสอง แสดงว่านิวตรอนเท่ากับ สิบสอง นั่นเอง ทีนี้ถ้ากรณีที่มันเป็นบวกนะครับ อ่า กรณีที่ Na มันเป็นบวกอะนะครับ อันนี้ สิบเอ็ด อันนี้ ยี่สิบสาม กรณีที่มันเป็นบวก มันก็แสดงให้เห็นว่านะครับ การที่มันบวกแสดงว่ามันถูกดึงอิเล็กตรอนออกไป คือมันเสียอิเล็กตรอนออกไปนั่นเอง แต่ถ้ามันเป็นลบแบบข้างบนแบบ F เนี่ย อันนั้นคือมันรับอิเล็กตรอนเข้ามา มันเลย มันเลยติดลบ แต่ถ้ามันให้อิเล็กตรอนออกไป มันจะเป็นบวกนะครับ ฉะนั้นเนี่ย อิเล็กตรอนมันจะหายไป ถ้าหนึ่งบวกเนี่ย ถ้ามันบวกเดียวเนาะ แสดงว่าอิเล็กตรอนหายไปหนึ่งตัวนะครับ อ่ะ มันก็ยังคง P มาวิเคราะห์กันเนาะ P หรือโปรตอนก็ยังคงเป็น สิบเอ็ด เท่าเดิมมัน เพราะว่านิวเคลียสจะไม่ได้มีผลอะไรนะครับ จะมีผลแค่อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อิเล็กตรอนมันเสียไปหนึ่งตัวก็จะเหลือแค่ สิบ ตัวนั่นเองเนาะ ส่วน N N ก็ยังคงเป็น สิบสอง เท่าเดิม เห็นไหมครับ ง่ายไหม บวกกับลบเนาะ อ่ะ มาถึงตรงจุดนี้นักเรียนก็น่าจะ พอเข้าใจแล้วเนาะว่า สัญลักษณ์นิวเคลียร์มันแสดง จำนวนอะไรบ้าง ก็คืออนุภาคมูลฐานมีโปรตอน นิวตรอน แล้วก็อิเล็กตรอน อย่างที่ครูได้ อธิบายไปแล้วเนาะ โอเค หวังว่าจะเข้าใจแล้วก็ทำแบบฝึกหัดได้นะครับ เดี๋ยวไป